สวัสดีครับ วันนี้ร้านโฟล์คมิวสิคนะครับ ก็มีกีตาร์มาแนะนำเหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็น Morris นะครับ เอฟ สามสิบห้า บี เอส นะครับ ครับก็เป็นสี น้ำตาลแล้วก็น้ำตาลเข้มขอบๆนะครับ ก็สภาพสวยงามมาก Made in China นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Top Solid Spruce นะครับ Back Side เป็น mahogany นะครับ ลงสายเบอร์ สิบเอ็ด นะครับ สาย Olympia ทัชชิ่ง สองจุดสอง นะครับ สวยมากครับ มีรอยแค่นิดเดียวนะครับ เป็ดนี่ก็แต่งใหม่เรียบร้อยนะครับ สวยงามสมบูรณ์มาก โครงสร้างดีมากครับ โลโก้ชัดเจนนะครับ คอนี่ไม่มีรอยนะครับ จอยแน่นนะครับ ไม้หลังก็สวย ครับ ตัวนี้ทั้งตัวก็ยังมีรอย อ ตรงนี้นิดนึงนะครับ รอยกระแทกเล็กๆ แล้วก็ขอบด้านนี้นะครับ นิดเดียวนะครับ เห็นไหมครับสองจุด ถ้าท่านดูในรูปตรงนี้เนี่ย ก็จะมีนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันเป็น เขาเรียกไม้มันเกินมานิดนึงนะไม้หลังเกินมานิดนึงมัน มันก็มาตรงไบดิ้งนะครับ นิดเดียวนะครับ อันนี้เป็นจากโรงงานนะครับ ก็ นิดนึงตรงนั้น สวยครับ ตัวนี้ก็ ห้าพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ไม้หน้านี่ก็รอยเป็นรอยแค่แมวข่วน นะครับ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับ ก็เสียงถือว่าโอเค เป็นทรงอ่า Triple O M นะครับ ก็จะ ช่วง ช่วงตูดตรงนี้ก็จะใหญ่กว่า โอ เอ็ม นิดนึงนะครับ ฟังชัดเจนสายหกครับ สายห้า สายสี่ สายสาม สายสอง ใช้หนึ่ง ครับ เสียงสะอาดดีนะครับแล้วก็ ตัวนี้ เขาออกแบบมา อ่า bracing ข้างในไม้หลังนะครับก็จะ ก็จะมีเพิ่มเป็นกากบาทมาด้วยนะเหมือน ที่ทำใส่ไม้หน้านะครับ ก็เพิ่มความแข็งแรงให้กีตาร์นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเกากับเสียง G คอร์ด ครับ ครับตัวนี้ก็มาเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนนะครับ ที่โพสต์ลง วันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับ ก็ราคา ห้าพันห้าร้อย รวมส่งนะครับก็มีกระเป๋า ผ้าเช็ดแล้วก็ปิ๊กนะครับก็ถือว่า คุณภาพเกินราคานะครับ เข้ามาทดลองเสียงนะครับที่ร้านโฟล์คมิวสิคสัตหีบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ